โอเคอ่ะแล้ว
เดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักนะคะคนแรกค่ะชื่อน้องมะเหมียวค่ะ
เอาไม่เอาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกการสอบเป็นไงบ้างคะ
สอบค่ะเตรียมโลกค่ะเอามือถือมาด้วย ปิดเสียงด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอาจารย์จับได้ คนต่อไปนะคะ ชื่อว่าน้องยาบิยาบิค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าสอบแล้ว ลาโพยจากเราให้ดีนะคะ น้องบีบีมีประโยชน์ตัวนี้ค่ะ
เปลี่ยนคนค่ะ
คนต่อไปนะคะชื่อน้องฝนค่ะรู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่จะได้กลับบ้านแล้วขอฟังดูฟังตัวด้วย คนต่อไปที่ผมจะได้รู้จักนะคะชื่อว่าน้องเชอรี่ค่ะ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เรากำลังจะไปสอบวิชาสุดท้ายเศรษฐศาสตร์จนไม่มีอะไรในหัวเพื่อนๆเลยไม่มีใครตื่นเต้นอะไรเลยมีแต่คนแบบดีใจที่จะได้กลับบ้านได้กลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะพิธีกรค่ะรับใบค่ะพิธีกรรับใบค่ะเราแนะนำเพื่อนๆในคณะเราบ้างสิคะเราคนสวยค่ะ
โอเคจะเริ่มเพื่อนเลยค่ะนะคะเริ่มจากคนแรกค่ะชื่อ
อ้าวเพื่อนหลบได้
เพื่อนปิดหน้า
เพื่อนหลบได้ค่ะเราฝนพิจารณาค่ะนี่เราแอบถ่ายก็ได้ค่ะ
อันนี้คือถ่ายป้อมยามหอพักเร็วอันนี้คือป้อมยามหอพักนะคะถ่าย
ค่ะ ให้พิธีกรยืนนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูริเวอร์ไซด์นะคะ
ค่ะ
อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ
ไปทัศนศึกษากันเหรอคะ
น้ำน้ำน้ำ เคยคิดว่าแบบเคยอายปะ
ไม่อายหรอก
ในห้องถ้าเราเลื่อนกล้องมา
วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ไม่เจอแล้ว
ถ้าเลื่อนกล้องมาทางขวานิดนึงก็จะเจอฮิปโปโปเตมัสตัวใหญ่ค่ะ
เนี่ย นี่ว่าใจผ่านไปแล้วเย้
ฉันฮิปโปโปเตมัส